สวัสดีครับมื้อนี้พ่อครับซ่องโจ้โลกจำครับผมมื้อนี้เขาก็มาเอ้าไม่นั่งวันนี้ทางกันไปไทยอีก ไปไทยอีกครับ <laughs> มื้อนี้มาเอาบุญครับมื้อนี้มาเอาบุญครับอยู่บ้านโคกจันหอม ครับ นี่กับบรรยากาศเขาก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านครับมื้อนี้ครับ
บุญบวชบุญบวช
บุญบวชครับมื้อนี้บุญบวชครับตีมขาวครับมื้อนี้ตีมขาวขาวแดงครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ซ่องโจ้โลกจำนะครับมื้อนี้ภาพบรรยากาศคลิปมวลๆรับรองเบิ่งเลยสาวๆทางบ้านนี่รับรองเต้นดีแน่นอนครับจะไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ ตอนนี้เขาก็ไปครับรถซาเล้งคู่ใจฮะ นี่ครับซาเล้งคู่ใจ ใส่ตัวนี้ครับ พวนครับพวนว่าที่นี่ นี่ครับอยู่นี่ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับรอรถมาครับผมตอนนี้ก็รอรถมาคือเขาขอท่าเพียกับมีซาเล้งเขาด้วยครับนั่น ทางนี้ก็มีซาเล้งคือกันนะ โมเมนต์มิตรเฮา <laughs> ส่วนมากก็ที่ใส่ซาเล้งกันครับทางนี้ครับผม ตอนนี้ก็ งัวเสีย งัวผู้ใดมาได้ใส่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> งัวผู้ใดมาได้ใส่เนาะ เต้นแล้วเต้นโชว์บากกันนะเร็ว รถแห่กำลังมารถแห่กำลังมาครับผมวันนี้ นี่รถแห่กำลังมา มาครับประมวลน้ำกันครับวันนี้เดี๋ยวรอเล่นแห่มาครับแป๊บนึงครับผม หนีแม่หนีแม่หนีแม่มึงหนีแม่กูบอกเล่นซื่อๆกูบอกเล่นซื่อๆ วัน วัน เต้นถ่ารถจะบากก่อนนะครับรอรถมาจะเข้า นี่ครับเก็บบรรยากาศการล้อรถแห่อยู่ครับผม ตอนนี้เก็บบรรยากาศของรถแห่เฮาเดี๋ยวรอรถแห่มาก่อนครับ กำลังรอรถแห่มานะว่าหันได้ยินเสียงบัดนี้เสียงเฮียแล้วพอดีนี่นะ
ไม่ต้องให้
อันนี้ก็มีแบบดอกไม้พร้อมครับคนละสองคู่คนละสองคู่นะ ช่วงนี้ก็จะมีพักหลายนะ พุ่นครับอยู่ทางพุ่นครับส่วนนั้นอยู่ทางพุ่น เฮ้ <laughs> ยังมาหอดรถแห่ครับตอนนี้คนกระทาหลายครับตอนนี้ฮอดสวนผักของไทยบ้านอยู่นะ ชาวบ้านปลูกผักนี่โอ้อลังการมากเลยครับผม นี่ครับบางทีก็จะเป็นสวนผักก็ที่หลายผักหลายมากเลย ปากแตกโอ้บริเอิญโจโลกจำวะ <laughs> พุ่นครับพุ่น นี่ครับท่านี่ก็จะแบบอยู่อำเภอพยัคฆ์นะครับเนี่ยบริยุภาคเหนือนะครับ ท่านี่ก็เป็นแบบหนาวมากขึ้นกันนะ อันนี้มันกำลังที่แบบหดน้ำผักอยู่ครับ ก่อนที่ไปแห้วกับสะออนผักก่อนครับผมตอนนี้ ล่ะ อ้วนนะครับ จะมาหอดหมองอยู่ ย่างมันถึงว่ากิโลเครื่อง2 กิโลอะ โอ้ยจะเป็นสัวเนาะทั้งหนา <laughs> ผู้ใดร้องของครับ <laughs> เดี๋ยว ผู้ใดร้องของเมื่อกี้ผู้ใดร้องของ
เอาน้ำแข็งนี่ถู แผลเข้าเรียกออกมา
บอกว่าอย่าคุกเข้าหลาย
<laughs> ใส่ที่ดอกอีลีเนี่ย
แผลเก่าแผลเก่าล้างโซดาล้างสะอาด
เออ <laughs> อายหยังคนน่ะอายเฮ็ดหยังจะไปอายคน
อย่าไปเทเลย
เออ จะไปหาอายคนล่มสมันโอ้ย เออ มีพยาบาลปฐมพยาบาลครับผม
โอ้ยเจ็บโอ้ย
แผลเก่า
เนาะ นี่อันนี้จะไปนี่
เออ
อยู่ดีก็อยู่ดีก็
มาอีกแล้วครับเสียสมมาอีกแล้วครับเสียสมมือในบ้านนี้มีคอมพิวเตอร์ชันครับผมเอาสิครับเอาไปหอดใสหอดใสนี่หอดใสมาเอา รถใส่รถขวา <laughs> เอาครับจะหอดมาครับเอาเดินเดินครับเดิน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 เอาเซเซเซเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ เอาเลี้ยวเอาตรงตรงมา มาแม่ย่างแม่ย่างแม่ย่าง มาครับย่างย่าง <laughs> เอาไปลงทงลงทางก็ไปลานนาคำแพงแต่ดัด แต่แต่ดัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา <laughs> งัดบ่ เด้อเฮ้ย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 ตรึดปั๊บปั๊บรุปปั๊บปั๊บระเป๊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 ะ เอ้ยลูกผู้ใดขึ้นเป็นตาช่างนะครับเนี่ย เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยแล้ว ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้คนหลายแล้วเขาก็ต้องแบบว่า ใส่แมสครับเพราะว่าคนหลายมากเลยครับตอนนี้ มาแล้วครับรถทั้งหนามาแล้ว คนครับ คุณยาย อันได้อีกอย่างนี้ครับผมขอจักอันเนี่ยวะเนี่ย ผมขอจักอันเนี่ยวะครับยายนี่โอ้บ้านนี้ก็เป็นตะมักม่วนอีหลีเนาะ เต้นม่วนทุกคนอีหลีครับผมมื้อนี้ นี่ครับผม
สวัสดีปีใหม่
กันนี้เขาเตรียมครับเตรียม
มันเด็กจะแจกอยู่
แจกอันลอตเตอรี่จักอันได้ไหมยายอยากได้เป็นรูปลอตเตอรี่ไหมครับอันนึงเลยวะเนี่ย โอ้ขอบคุณครับผม
มันก็ไม่
มักอันลอตเตอรี่นะครับ เครียดดีนะครับนี่ ผมชอบมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าอีหยังไงแต่ว่าเป็นแบบลอตเตอรี่ครับนี่แหละถ้ามาถือกันแบบนี้ครับโอเคมากเลยครับทางเนี่ย มาแล้วครับนี่ครับบรรยากาศของหน้าเขากสิโยนผ้าแล้วครับผม คนกำลังม่วนๆกันครับเมื่อนี้
เดี๋ยวนั่ง
ของอีสานบ้านเฮาไปพี่เบียร์
นั่งเอาดีกว่า
นี่ครับเขาเอิ้นมา แห่นาคครับผมมันเป็นบุญกฐินเลยเรียกบุญกฐินดิอันนี้ก็เป็นบุญอะไรแห่นาคเลยครับ แห่นาคก็ครับเพิ่นว่า แห่นาคของกันหมู่บ้าน เดี๋ยวครับหมู่บ้านโคกจันหอมครับนี่นาคเขาก็ที่มีนี่ครับ ก็ที่บรรยากาศก็จะได้ส่วนหนึ่งนะ จ้านี่ก็จะเป็นของทีมงานทางเขานั่งถ่าต้อนรับรถครับ <laughs> นี่ครับ
ยายสวัสดีจ้า
ก็จะเป็นรถแห่นาคเขาก็จะมีอย่างที่แล้วครับ
โจ้โลกจำครับผม
ฝากกดติดตามช่องโจโลกจำนะครับเด้อเบิ่งจากของในซองโจโลกจำนะครับของ YouTube อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ซองโจโลกจำนะครับผม นี่ครับหน้าของเขาก็นี่ครับรถมาแล้วครับผม มาเต้นโชว์เนี่ยป่ะครับเนี่ย ครับนี่ครับประเพณีเอา คือมาเลยน้ำเพลิน <laughs> ผมก็ได้ฮึกกันแล้วครับผม นี่ครับของแต่ละคนมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับบางเลยก็จะเป็นนุ่นม้วนนะ สิโยนอีกบอนะเพิ่งก็เราเพิ่นสิโยนอีกบอนะ นี่ครับอ๋อมีแห่นาคสองคันครับตอนนี้ก็จะมาอีกคันหนึ่ง เพิ่นก็จะมีอีกคันหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งหนึ่งสองครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นของอีกรถนาคคันที่สองครับผม คันที่สอง สาธุครับผม นี่ครับรถหนักอยู่สองคันครับผมมื้อนี้ก็บรรยากาศม่วนๆนำกันครับมื้อนี้
กินเหล้าตัวเอาเหล้ามาเห็นอันนั้นจะเปรี้ยวเนี่ย
ให้นาคเลยครับ
บ่
แต่ป้าแต่งหน้าไหม กินหอดลูกสาวเลยนะกินหอดลูกสาวครับ นี่ครับบรรยากาศนำกัน ตอนนี้กำลังรอรถแห่ครับอันนี้ก็จะเป็นขบวนของที่สองของรถเฮาครับผม ต้องกดติดตามช่องโจโลกจำไว้นะครับเด้อช่อง YouTube ครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งเจ้าของเอาที่ช่อง YouTube นะครับเด้อ ช่องโจ้โลกจำครับ มีแต่น้ำ เออเอาจักอันนั้นเนี่ยมีน้ำพร้อมดิว่ามีอันนั้นติใส่ โอ้มีแต่น้ำก็เอาน้ำครับ ร้านค้ามันเป็นร้านค้าเครื่องที่เขามาแจก เอาล่มอีกโอ้
ทำทางว่าเห็นซื่อๆดอก
<laughs> เต้นในเบื้องหน้าท้าโลไหม เอามาเต้นในเบื้องหน้าหน่อยเนาะอ้าวเต้นครับเต้นเอ้ยเออครับออกขึ้นเขาละเออ <laughs> มันจะไปโดดน้ำเด้อทางนั้นเฮ้เฮ้ บ่เต้นโชว์จากเพลงนะครับ เต้นโชว์จากเพลงแน่ เต้นโชว์จากเพลงแน่ <laughs> มาครับมาแล้ว
I just wanna อยู่ได้บ่ โอเคครับผมแล้วก็ผ่านไปนะสำหรับงานเพลงที่แนะนำขึ้นมานะฮะ คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองตา One, two, three, เย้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  เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดบางทีเธอมาสักพักก็ไม่จะสนใจ ให้เรานั้นลุกไม่หลอก เธอไกลก็ไม่เคยอ่าน คงไม่หันมามอง ลูกก็เธอยิ้มแย้มคุยหัวใจยามที่เธอ คนไม่ช่วยให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์เธอไปครอบครองเธอมา เย้เฮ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 ้ เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาทำหน้าฉันเบอร์มันตกของช้างทางเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่น ไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้ต้องทำไงต่อไอ้เรานั้นลูกไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวว่าเธอทำเองพอทักไปก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไปหันมามองอกหักจากฟ้ารุ่งฟ้าเธอยิ้มแย้มคุยเข้าใจแล้วที่ อะไรขึ้นมา คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบลูกตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีอะไรก็ของเธอมา พิเศษพิเศษสำหรับคนที่ยังไม่ลืมแฟนเก่าทุกคนเลยแล้วกันครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับพ่อแท้ที่ซาวไว้ที่ขับนะครับผมฝากติดตามงานผ่านทาง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะครับ เย้ โดนแล้วได้ที่เขาเลิกลาปฏิทินข้างฟ้าก็เป็นใบลายใบเสียงหน้าก็จะมาปวดท้อไปหลังจาก ที่ฟ้าพินลังเก่าหลอกลวงจนอายสับสนคือแต่น้ำของที่เมื่อนี้ก็ลืมกันที่ภาพไทยอายกันเสียกูก็เงาเดียวพออยู่กันจนโลกาทำกันซะคนเรา เก่าสู้ในใจเจ้าของคือว่าเศร้าหักเขา thank you หลายๆเพื่อน ลายเอา ปานตายยังเกือบเป็นลุยตามพ้นพื้นล่างคนที่จากลาที่ลมแห้งแห้งพัดเจ้าไปกับตาบอกว่าท่านสวงฝนยังว่าท่านสาลงสุดห้องขึ้นฟ้า โอ้โห ว่าหักเขา โอ้โห เย้ คนโสดมีบ้างไหมส่งเสียงดังๆหนึ่งทีนะ เย้เย้ ที่ภาพไทยไอ้กันเสียคือของเขากับเพียง กินเหล้าเมาเมาให้คิดหอดความเก่าสู้ในใจเจ้าของคือว่าเศร้าหักเขาที่เศร้าหักคนใจลายที่ก็ทำลายเฮาไปเฮาเหงาปานตายยังเกือบปี ที่จากลาที่ล แห้งแห้งขัดเจ้าไว้กับตาที่ว่าว่าท่านสุขตอนยังว่าท่านสาลงต้นหอมขึ้นฟ้า โอ้โห ยังคิดทอดความเก่าที่สู้นี่เจเจ้าของคือว่าเศร้าหักเขาที่เศร้าหักคนใจลายที่ก็ทำลายเฮาไปเฮาเหงาปากไอเกี่ยวปีคือยืนตามคนเวลาคนที่จากลาที่ลมแห้งแห้งพัดเจ้าไปกับตาที่เมาว่าท่านสวงพ้นยังบ่ท่านสาลงต้นหอมขึ้นฟ้า โอ้โห ว่าหักเจ้าแห่ โอ้โห โอเคครับผมเห็นไหมเพลงพิเศษพิเศษ ตามคำแนะนำกันเลยกันนะฮะ เย้ เซ่เซ่ ยาวไปเย้เย้ บ่แม่นมันลืมบ่ได้แค่ที่ใจบ่ลืมที่เห็นเวลาตาสิไหลแค่ฝุ่นเข้าตาสมองยังจดยังจำถ้อยคำสัญญาที่ทิ้งไว้ฉากสุดท้ายสอบเราที่เลิกลา วันเดือนเลื่อนไปเป็นปีใจดวงนี้ก็ยังจดจำยังคิดถึงทุกการกระทำที่ต้องย้ำว่าเคยลบเลือนเรื่องราวที่คอย ยังเจอ โอ้ยหรือว่าลงเลยเข้ามาเลยความนึกคือคิดนอนยังจดจำห้อยรอบที่ฟังไว้ บอกแต่แล้วแล้วนะปีนี้เธอไปกอดใคร หรือว่าลงเลยเข้ามาลืมปัญหาที่เธอหูบอกแค่อยากขอให้เจ้ารับรู้ คิดทอดเธอ โอ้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  โอ้ โอ้ ไอ้ยังบ่ลืมที่สองเราไปบ้านคนจีหอดยามหนาวทุกปีเคยมีเจ้าเคียงพิงไฟ ยังจำได้ดีที่เธอเคยสอนใจก่อนบอกเลยแค่แย่อยู่ไปสองคนจะได้แค่นั้นแค่นั้นว่าลงแล้วทุกคนมีแต่ละอื่นพวกคนที่คืนต้องจำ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 สองคนแค่เพียงของจำก่อนสองเฮ้ยผมก่อนที่จะให้ไปเดี๋ยวสองคนคนที่เราจะได้ไปสัญญาแค่ที่ได้ก็งานก็มีชิดคน กันยา หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่เศร้า เพื่อนน้องบังเอิญเผชิญความหมด มีความวุ่นวน แต่คน เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว่ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เฮาเลิกกันนานปี หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงทุกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อ คนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยังดีเจ้าเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ถ้าเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาหาถูกแฟนยามยีเจ้าเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มมาซื้อต่อใจผมเป็นคนหลอกเด้อ ห่วงเด้อแต่ว่าพอได้เงินอยากเจอแต่คงไม่เหมาะ คือว่าละเนาะอุ่นนะครับเรื่องของเขาบอกลา ก้าวไกล หากเมื่อได้เขา
เป็นไงลุง
เดี๋ยวข้าวเดียวข้าวเดียวครับพี่น้อง
ลุง เป็นยังไงครับ
มือคีย์บอร์ด
เมื่อนี่โอเซ่ปะ
ขอทางไอ้มือคีย์บอร์ดหน่อยเด้อไอ้เด้อ
<laughs> วันนี้โจ้โลกจำจัดให้ครับวันนี้
ครับจังหวะนี้นะครับผู้ใดกระเทยคนไหนอยากถ่ายรูปน้ำนะครับเรียนเชิญได้นะครับ ทางคล้องนะครับทางคล้อง
อ๋อมีหม่องไทยรูปพร้อมครับ มีหม่องไทยรูปถ้ายังพร้อมมานะ
67669สอนราม อันหัวหน้าครับวันขออนุญาตประกาศมาไล่ออนไลน์ในได้เอาได้เพิ่นมาถามนะครับ
คือข้อ แข็งนะครับ เอาแบบ40เลยครับยังถึงวะ
อันออมสินนะครับเด้อ 0201754676669ได้ครับเด้อ
เอาแบบ40ดีกรีเลยครับ 40ดีกรีเลยว่าสนอยจะดีถึง
ขอบคุณมาไล่ออนไลน์นะครับ
<laughs>
อ่ะที่นี่ครับก็แล้วแต่นะครับหมอลำให้
แล้วพอกันคลิปต่อไปนะคะ มีเมื่อยแฮงเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วที่ไปนอนพักไปที่เพิ่นมา เบื้องนั้นสิวขึ้นแล้วเนี่ย
มองซิวขึ้นละ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสิพยายามถ่ายคลิปหลายๆ
ครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามซองโจ้โลกจำนะครับตอนนี้ก็เอาบรรยากาศน้ำกันแค่เพียงซ้ำนี้นะเพราะว่า
ครับ มาเรื่องปากน้ำนะครับเอาโอเคครับ
เต้นจนหัวแดงแล้วนะ
ขอบคุณรถแห่รถแห่อย่างก่อเด่นซาว
เดินเศร้าเดี๋ยว
อันนี้กับบ้านโคกจันหอม ได้รับแขกเราเป็นแขกรับเชิญให้เพิ่น
ครับ แขกรับเชิญมาเล่นมามวนครับเมื่อนี้ก็ ถ่ายเพียงซ้ำนี้ครับเพราะว่าเขาวิ่นแล้วนะมือบนิ่งครับผม
แล้วพอกันค่ะ
โอเคครับ
เส้นทาง